สุดยอดเลย เห็ดหูหนูนะจ๊ะ เต็มเลยพี่น้องจ๋าเห็นบอพี่น้องจ๋า นี่ เฮ้ยงามบักหลายคุณนะ คุณนะ เฮ้ยนี่ เฮ้ยนี่ <laughs> พี่น้อง <laughs> ขึ้นขึ้นต้นไม้มาเสยแล้วว้ากะตาคืออยู่ไกลแถวนี้ กะ ตรงนี้เยอะเหมือนเดิม เยอะทุกครั้ง โอ้ยพี่น้องเอ้ย จำแต่ว่าเที่ยวก่อน ที่แพท เก็บแล้วแพทว่าจงไว้ก่อนน่ะลูกโทษน้ำน่ะนะ นี่ นี่พี่น้องจ้าพุ่นน่ะ อุ้ยงามสุดยอดเลย เห็ดหูหนูนะจ๊ะ เต็มเลยพี่น้องจ้า เก็บจะเก็บ เห็ดหูหนูสดๆสวยๆเด้อจ้ะเด้อ งามงามงามพุ่นนะเฮ้ยหูสดงามแห้งพี่น้องจ้า เออสวยมาก หูแข็งดีดีเอ้า อุ้ยน้ำตัวนี้เด้อน้ำอัน ลูกบักแบล็คเบอร์รี่นี่เด้อพี่น้องจ้า เจ็บสุดยอดนะคะ แล้วก็ขั้นศักดิ์สิทธิ์คือกัน โอ้นั่นขอโทษขออภัยจ้ะ มาดามก็ได้ ส้นกล่องเด้อจ้ะเด้อนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยจะมันงาม งามเหลือล้น นี่ โอ้โหสุดยอด หมานคือเก่า เนาะ ข้างใต้ๆนะบ่บ่เอา เพีย บาด พี่นะพี่น้องเห็นบ่ แล้วค่อยเก็บ โอ้ยมันเน่าเนี่ย เสียดายเนาะ เสียดายเน่า แนมดีๆ <coughs> พี่นะเห็ดอิโนกิ หลายกว่านี้เนี่ยก็บ่ได้เนาะอิโนกิเอ้ย หน่อยโพด อิโนกิจ๋า เต็มอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบอกว่าเต็มอยู่ <laughs> เดี๋ยวเด้อ เห็ดจังสีมันสิได้แนมเห็นน้ำกัน เนี่ยก็สิว่าเต็มอยู่นี่เห็นบ่นี่เนี่ยเนี่ย อ้าหมานคือเก้า นึกในใจมันสิมีเห็ดให้ได้เก็บบ่น้อนี่เนาะ ได้เก็บคือเก่า ฝนตกลงมาเห็ดนั่งเห็ดหูหนูมันก็ออกให้เฮาได้เก็บอยู่เรื่อยๆเนาะ เพียนี่หลายเห็นบ่เพียดอกน้อยๆเพิ่นน่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ สวยสวย หูใหญ่สวยมาก อืมโอ้ สุดยอดเลยค่ะ เหลืออีกเพียบเลยเด้อ ดอกนะฟังนี่ก็มีนะคะอุ้ยพี่น้อง ขอโทษขออภัยบ่ได้หมุนกล่องไปให้เบิ่งเบิ่งทีละคุณน่ะ สวยสวย มีอีกว่ามีมีอยู่เด้อ หูบักใหญ่นึง เพียงามหลาย เห็นบ่ <coughs> หมานหมานพี่น้องคุณน่ะ คุณน่ะทางใต้พุ่นอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาฟังนี่มันแล้วเบิดก่อน ก่อนไปเอาอันขอนผุด ทางนี้ยังมีอีกอยู่ เก็บพันไปเบิดอยู่ มองเก้ามอง เดิมทุกปีมาดามนี่แหละ พามาเล่ม เดี๋ยวเล่มอยู่ตลอดเวลาเนาะ นี่ อันน้อยๆเพิ่นยังเหลืออีกหลายอยู่ เทิงๆอัน อย่าไปกล่าวถึง มันเอาบ่ได้ นี่พุ่นนะงามอยู่เด้อ โอเค สวยสวย บ่จ้ะ <coughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ย แนมบ่เห็นเมื่อกี้นี่ สละ มันมีหนามก็มาถามเศษจังสันเด้อ ค่อยๆเอานี่นี่ดอกน้อยๆเพียบเลย ดอกเล็กๆเพียบเลยพี่นะโอ้ยเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย สุดยอดความหมานแล้ว ไม่ต้องแนมมึงดีๆแนมมึงคักๆ เพียมาเจ้าเบิ้ง อย่าฝ่ามีรถสวนมาเด้อ ข้าหน่อยเก็บเห็ดก่อน จอดรถกลางทางนะพี่น้อง มันเป็นทางในป่า จอดเก็บไปเรื่อย พี่น้องเห็นบ่ งามบ่หมู่เจ้าว่า หูสดหูงามค่ะ เดี๋ยว พาไปเอา <coughs> มองหันให้มันแล้วให้มันเบิด เราทางผุนแนมเห็นอีกอยู่ พี่มันอันเอาบ่ได้หมองนี่ อัน อุ้ยหมองนี่เอาได้อยู่ เน่าถิ่มเบิดเลยพี่น้อง มันเจ้าเบิ่งเดี๋ยวเด้อ ตัวนี้บ่เน่าบ่เน่าเอาได้ เน่า เน่าเน่า เพียมัน มันดำคักไหม ต้องแน่ดีๆ หมองนี่บ่แมนแนมมานึกว่าแมน แนมซอยมาดามเด้อพี่น้องเฮ้ย เสียเต็มอยู่ เฮ้ยเป็นตับๆอยู่บางทีละ ไอ้ยะ เห็ดตัวนี้ โอ้ยเน่าถิ่มเบิดเลยต้นนี้ก็ได้ <coughs> เปียพี่น้องจ๋า มันถือกันนั่นล่ะ ถือ หิมะโอ้ย น้ำ บ่ได้ใส่ถุงมือมานี่ ถุงมือมีอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าบ่ใส่ <laughs> มาดามเป็น เป็นแปลกๆ <coughs> ข้อแหบข้อแห้ง หูหนาหูใหญ่สุดยอด พูนน่ะดอกน้อยๆเพียบเลย ผ่านมาอีกก็สิได้มาเก็บอีกอยู่เนาะ เห็ดก็ได้ เบิ่งเตี้ยพี่น้องจ๋า หูสดเด้อเด้อหูสดอยู่จ้า พี่น้องอุ้ยจงไว้จงไว้ หลายอยู่ หูหน่อยๆเล่าเพียบเลยหมานแล้วเห็นบ่เก็บไปเก็บมา ทั้งเห็ดนั่งร่มทั้งเห็ด หูหนูจ้ะ นี่อีกจ้าพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่กำลังขึ้นงามๆเลย อ่อนๆเลยจ้ะ อันใดพอเก็บได้ก็สิพาเก็บเนาะ งามๆเลย อันนี้เน่าถิ่ม ห้อยเป็นเน่าถิ่ม มีอีกไหมจ๊ะ เพีย โอ้ พี่น้องป๊าดหูสาง หูช้างนะจ๊ะหูช้าง นี่ โอ้ยงามค่ะ หูสางข่อย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> มาดามสิผ้าทำลายธรรมชาติอีกแล้วเด้อคุณนะ โอ้ยบ่ทำลายจังไดเต็มเลยเต็มขอนเลยพี่น้องเต็มเลยเต็มขอนเลยจ้ะ มันกองมาได้บ่นี่หึหึเดี๋ยวเด้อ สีสีกองเอาพ่อพี่น้องเพราะว่าแพทแพทสิบ่บ่ตอยตอยแล้วมันแนมบ่เห็น สิพาพ่อพี่น้องกองเอา คือว่าสิขึ้นขึ้นมันสิหักบ่ เออมันพลอยคักเด้อนี่ มาดามเอ้ย เจ้าอย่าว่าเจ้าสิขึ้นได้เด้อ ตัวนี้เอาลงเลยซะ มันบ่มีหยังหรอกล่ะ มันบ่ขึ้นนะนะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องไปสิลองขึ้นเบิ่งเด้อไปสิขึ้นได้อยู่ดอก เอาขึ้นได้ขึ้นได้อยู่ตกก็คือสิบ่เจ็บคักปานใดดอกพี่น้องเพราะว่ามันบ่ได้สูงนะไว้ข่อยขึ้นได้เสยพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยนี่ <laughs> พี่น้อง <laughs> ขึ้นขึ้นต้นไม้มาเสยแล้วว้ากะตาคืออยู่ไกลแท้บัดนี้ กะตาน่ะแหม่ คืออยู่ไกลแท้โอ้คือมืดบ่ล่ะนี่พี่น้องมืดกระทนเบิ่งเอาเด้อ ที่นี่ ได้เก็บแล้ว แนมขึ้นมานี่ ปีหน้ามันสิตะคอนสิขึ้นยืนได้บ่ล่ะ ปาดนี่งามหลาย สวยงามค่ะพี่น้องเอาใส่กระเป๋ากางเกงกันเด้อ ขออนุญาต เอาใส่กระเป๋าก่อน มันเทิงๆนี่สิเอาแดงใดล่ะ เอาได้หมดบ่ คำคำ โอ้ย เอาบ่ได้นี่เสียใจแย่เลยเด้อ มือข่อยยื่นบ่ถึงแล้วพี่น้อง อัดมือยื่นไม่ถึงแล้ว แต่ว่าสิเอาให้ได้เด้อ อืม ไปเหยียบกิ่งใดล่ะบ่ได้นะ มันสิหักนะมาดามขึ้นบ่ได้แล้วพี่น้องสุดแล้ว ขึ้นบ่ได้แล้ว เอาแต่เฉพาะที่เอาอะไรก่อน เอาทางนี้ก่อนนี่ แล้วก็ เดี๋ยวสิต้อยเอา ที่เหลือนั่น ยากเนาะ ขึ้นมาหอดนี่แล้วก็ยังบ่ได้อยู่เบิดอยู่แหม วันนี้ต้อยแล้วไปงมหาได้บัด เดี๋ยวหับหับบ่ได้ หับบ่ได้ ได้สำนันละเอ้าพอละพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยเห็นหมองนี่งามอยู่นี่ หลายอยู่นี่นี่ โอเคโอ้ย ไป ลงเด้อแบบนี้พี่น้อง ลงนะจ๊ะลง ลงอีท่าไหนเราถึงจะไม่ โอ้ยนี่ <laughs> ยืนอยู่นี่แหละพี่น้องเมื่อกี้นี่ สุดยอด <laughs> บันที่นี่ เนี่ยเห็นบ่ มันบ่อยากตอยจังสี่ล่ะ หาบ่พ่อเวลาลงมาละหาบ่พ่อ หาซอยกันได้อบัดนี้พี่น้อง อุ้ยหายกูงมเข็มในสมุทรหมดละ มหาสมุทรเราเห็นแล้วเห็นแล้วเจอแล้วจ้ะเจอแล้ว คอยเห็นเจ้าแล้ว คอยมองเห็นเจ้าแล้ว เก็บหล่อนบ่ละมาดามหล่อนอยู่ เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่จ้ะนี่ นี่เห็นแล้วเห็นแล้วได้แล้วนี่ เลิศเลิศค่ะพี่น้องค่ะในที่สุดก็เอาได้เนาะ หมาน เก็บเห็ดใส่ ในถุงใส่กระตาก่อนเด้อ ใส่กางเกง ล้วงก่อนล้วงก่อน พาพี่น้องเห็ดไปถั่วมาดา เห็ดไปโหลดแล้วแนวแล้วมันสิ ได้เก็บเนาะ เศษถุงมือ เบิดละไป เหลืออีกสองหู สามหูสี่หู โอเค เบิดแล้วจ้ะ นี่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ หยวบปะหนึ่ง หยวบปะหนึ่งหยวบปะหนึ่ง สวย หูสดสดพี่น้องคุณนะอุ้ยดอกน้อยๆเพียบเลยมาดามดูบมือไปถือไหมพี่น้อง เอาไปหันละก่อนเดี๋ยวเรามาเก็บอีก เนาะ ดอกเล็กเพียบเลย ใส่ละมันถ่ายเห็นได้บ่พุ่นนะพี่น้องสาบลาบอยู่นะเห็นบ่พุ่นนะ โอ้ยพุ่นนะได้บ่ คือสิบ่ได้ดอกดอกไงเอาแต่ดอกงามๆพุ่นเนาะ เอาแต่ดอกสวยๆจ้า พุ่นนะดอกน้อยๆเพียบ เห็นบ่พี่น้องอะนะ เพียบเลย ถึงถึงพุ่นนะ <laughs> พี่น้องหูงามงามนะแม่ มืดกระสร้างพ่อเถอะเอาว่าไว้หันแล้วเนาะ ยาวแล้วเถอะ ไอ้ยะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ เจอแจ็คพอตอีกแล้ว แจ็คพอตอีกแล้วเห็ดหูหนูค่อยเต็มเลยเห็ดหูหนูค่อยงามงามเต็มเลย นี่เห็นบอพี่น้องจ๋า นี่ เฮ้ยงามบักหลายพุ่นนะ พุ่นนะ นี่นี่ นี่พุ่นนะอุ้ยช่อใหญ่ หูใหญ่ช่อใหญ่พ่อพี่น้องเฮ้ยที่แรกนึกว่าสิบ่ได้มีหยังให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เก็บไปเก็บมาเยอะมาก หูสดหูใหญ่ช่อใหญ่เนาะ ที่อยู่สูงสูงหน่อยบ่บ่ได้เอาให้เบิ่งเด้อบ่ได้ มันมีอยู่แต่ว่าพุ่นนะ คือสิตอยเอาเดี๋ยวสิพาตอยมันหูใหญ่งามตอยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาตอยเอาเนาะ นี่จ้ะนี่ ต้นนี้แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งเด้อบ้านเดี๋ยวเบิดแค่นี้เดี๋ยวสิจังค่อยสิ สิพาเมื่ออย่าเฝ้าอยากเมื่อเด้อพี่น้องเอามวนมวนก่อนมื้อนี้ ได้มาแล้ว ใส่นอบันใหม่ทั้งใดนอจังสีหอดจังสีถึง เดี๋ยวเด้อขอหาไม้ก่อนนะคะ โอ้ยใหม่เพิ่นก็จะมันบ่แข็งแรงมาดาม <laughs> ใหม่เป็นงามเด้อนี่พี่น้องมันมันงามก็สิอยากต่อยเอานี่ นี่เด้อว่าพี่น้องเห็นน้ำมาดามบ่อือนี่เลยนี่เอาดอกเดียวนี่แหละบ่เอาหลายดอก เอาดอกเดียวนี่แหละ นี่เอา อุตส่าห์ประคองลงมาแล้วยังสิมาหล่นแต่อีกต้นหนึ่งนี่สิพาพ่อแม่พี่น้องไปปีนเอามันสิได้บ่ไปโอ้ยขอยละงามเฮ็ดข่อยพ่อแม่พี่น้อง บอกแวดๆอยู่นี่แหละเด้อ สุดยอดอีหลี มา อันที่นี่นั่นนะเต็มต้นอยู่นั่นนะ พุ่นน่ะพี่น้องเห็นบ่เต็มต้นอยู่ สิเอาได้จังใด สิปีนเอาหรือสิจังใด หรือสิตอยเอาหรือสิ ต้นนี้สิกระโดดเอาได้อยู่นี่ หนึ่งตัวดอกนี่ สองเว้ยบ่ทันใดบ่ทันใด นี่พาพ่อแม่พี่น้องกระโดดเอาเห็ดแล้ว อีกดอกนึงนี่ได้แล้วสามดอกอย่าไล่ตาเด้อ ข่อยสิปีนได้บ่ เฮ้ยมันปีนบ่ได้พี่น้องข่อยสิพาตอยเอาเด้อ มาดามสิพาตอยเอาเด้อจ้ะเด้อ ไม่ปีนแล้ว ปีนเดี๋ยวสิ งามเก่า ปีนแล้วค่อยลงมาเก็บน้ำกันนี่เป็นแถวเป็นสันอยู่ บ่เอาได้จังใด เนาะ โอ้ยนั่น โอ้ยใหม่ก็ได้ บ่ได้เรื่อง จะได้จังอยากหักเลย ฮะ คือสิอยากหักแต่ใหม่ก็ได้ หล่นลงมาหล่นลงมา หล่นลงมาว่ามันเน่าถิ่มเบิดแล้วบ่ เน่าบ่เน่าก็เดี๋ยวมาเบิ่งกัน เดี๋ยวงานกี่ฝุ่นหล่นเข้าตากับพ้องนั่น หูสวยมากเลย หูใหญ่ใหญ่ เห็นน้ำบ่ล่ะพี่น้อง พามาต่อยเห็ดหูหนูเด้อบัดนี้ ตะกี้พาต่อยเห็ดนางรมบัดนี้เห็ดหูหนูก็ต้องต่อยเอา มันงามเนาะ ร่างดอกกุสาว่าบ่ต่อยแล้วนะ มาเจอหม่องนี้มันต้องต่อย โอ้ย โอ้ยนี่ หล่นแหม่ห่วยโอ้ยเกิดอาการ หล่นแหม่ห่วยแล้ววะ <laughs> นี่พี่น้องหม่องนี้ไข่อยู่แนมไง แนมเห็นอยู่ เมื่อยอยู่เด้ออย่าว่าบ่เมื่อยนี่ งามงามงาม เอาได้อยู่เอาได้อยู่ บ่เน่าบ่เน่า สุดยอดจ้ะ สุดยอดจ้ะสุดยอดนี่ หมานสุดยอดเลยหมานหมานหมาน นี่มีอีกบ่คะ มีอีกบ่ เห็นบ่พี่น้องมัน คือสิเบิดแล้วล่ะเนาะ เขาเจ้ามายาวกำลังกาย บ่มีแล้วล่ะพี่น้องไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งเด้อ มาฮอดต้นเก่าต้นเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คุณน่ะมันก็สูงคือเก่านั่นล่ะต้นนี้ ยามใดก็ยามนั่น เออบ่เป็นหยังเอาซ้ำนี่ล่ะเอาซ้ำเฮาเอาได้ คุณน่ะเฮ้ยโผดโผ ข่อยอย่ากองลงมาเด้อ เนาะ ลองดู กองบ่ได้หรอกบ่เอา บ่เป็นหยังเอาไว้ให้เราใหญ่ก่อนเฮาค่อยมาต่อยนี่พี่น้องจ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เน่าทิ้งหมด เน่า ฮะ ไปเบิ่งฟังนั่นดู ค่ะแต่ไปแนมตัวเน่า บ่แนมตัวนี้มาดามเจ้า โอ้นี่งามอยู่ เห็ดอิโนกิมันคือบ่ขึ้นหลายๆเนาะ ขึ้นที่ละยอมที่ละยอมนะ น่าสิขึ้นหลายๆ กำลังซองเห็ดเด้อพี่น้องขอโทษขออภัย เน่าถิ่มเบิดเลย โอ้ยดอกน้อยๆเพียบอันนี้นี่ดอกน้อยๆแล้วกำลังขึ้นใหม่พี่น้องจ้า เดี๋ยวเฮามาเก็บ ไว้อีกจัก สิบมือเนาะมาเก็บ ที่ใหญ่แล้วก็มีเล่มเอา ตัวนี้ใหญ่แล้ว เบิ่งติละพี่น้อง มันเป็นตาเอาได้บ่ล่ะ ได้อยู่พี่ ที่มันใหญ่แล้วก็มี ตัวใดที่มันอันนี้เราก็ค่อยมาเก็บ ได้อยู่จ้ะ โอ้ยลงตะกร้าไปซะดีๆดอกนี้ล้นเก็บเอา โอเคพ่อแม่พี่น้องโอ้ยหมานหมานหมานคลิปนี้ คลิปนี้ก็เอาไปเพียงแค่นี้แหละค่ะมุดบ่ไหวแล้วเนาะเก็บทั้งปีนทั้งมุดทั้งอหย่าง สุดยอดความหมานความฟินจากพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุภูสุขคนได้จากขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM ก็ enjoy lifestyle เดนมาร์ก อันอีสานเดนมาร์กบ่ได้บอกให้เล่าพอแล้วแล้ว ค่อยไปติดตามรับชมซื้อช่องใหม่เราเราสิเปลี่ยนช่องพี่น้องเราสิปิดช่องเก่าแล้วเราสิเฮ็ดใหม่เนาะ นั่นแหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องคันเล่าเฮ็ดใหม่เปิดใหม่เรียบร้อยแพทคอยสิแนะนำให้ไปติดตามเราเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะไปแล้วจ้ะเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบายค่ะ โอ้ยพี่พี่น้องจ้ะหมานเนาะนี่ งามสุดยอดเลย อืมมันสิ งาม